สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิไปຫຼິ້นห้วยพี่น้อง ຫຼິ້นแก้งเสือ ไปกับทีมงานสี่ห้าหกคนนี่ กำลังลงไปລົດນີ້ โอ้ จะแม่นถือหยัง ถ้วยแจ่ว เอ้า บ่าวเล่เฮ็ดหยัง โอ้ บ่าวเล่เพิ่นไปถือตู้พี่น้อง ขาดตู้บ่ได้เพิ่นว่า เอ้า ย่างย่างย่าง พากันย่างไป เอ้า โยโยโย โอ้ สาวจูมบ่จักถ้วยแจ่ว บ่จักถุงน้ำแข็งนี่ เอื้อยเสื้อแดงๆ นี่บ่ถือหยังนำหมู่พี่น้อง ถือแต่โทรศัพท์เพิ่น โอ้ ถือแต่โทรศัพท์กับกุญแจລົດນະ หันหน้ามาเว้าหยังเด้ เอ้า เอ้า บ่ถือซอยหมู่ เอ้า ย่างย่างย่าง บาดนี้ ย่าง โอ้ คนบ่หลายพี่น้อง ລົດບໍ່ຫຼາຍປານໃດ นี่ มีแต่ລົດຈັກເຂົາມາຫຼິ້ນคือกันນີ້ ນີ້ທີມງານ เอ้า ย่างย่างย่าง ย่างไป โอ้ เอื้อยนี่บ่ถือหยัง ย่างสบายเด้เพิ่นว่า โอ้ สบายสบาย เอื้อยวิลาลาเฮา นี่ บ่ถือหยังซอยหมู่เลยพี่น้อง ผู้สาวจูมหิ้วแต่ถุงน้ำแข็งกับถ้วยแจ่วลูกชิ้นผู้ ย่างย่างย่าง ผู้บ่าวเล่ไปก่อน เสื้อขาวๆ แวบๆๆ ถือตู้ไปก่อนนะ โอ้ ย่างไป ย่างไป ย่างไปนำกัน ยาวไป ยาวไปพี่น้อง นะ ป้าย ป้าย ป้ายหยังนี่ เบิ่ง เบิ่ง อ่านก่อน นี่ สาวน้ำฝน อ้าว นี่ ป้ายห้างซุ้มบักแซวแก้งเสือพี่น้อง เอา ย่างไปพี่น้อง ย่างไป เอา ข้ามห้วย ข้ามห้วย ข้ามหิน โอ้ ไต่ຂົວอีก โอ้ เบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำ คนบ่หลายพี่น้อง คนบ่หลาย ພຸ້ນ มีแต่ตูบบาง ย่างไป ย่างไป นำทาง นำทาง สาวน้ำฝน สาวจูม พากันย่างไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ยังบ่ทันฮอด ยังบ่ทันฮอด อ้าว เพิ่นว่า สินั่งตูบใดดี สินั่งตูบใดดี เพิ่นว่า โอ้ บ่าวเล่ บ่าวเล่นั่งเฝ้าตู้อยู่พี่น้อง มักแฮง ขาดตู้บ่ได้ພຸ້ນ นี่ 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 เว้าหยังเด้ แวบๆๆๆ อยู่หั่น โอ้ เพิ่นว่า อันผู้สาวนักเรียนพี่น้อง วาบวาบ สองคน มาสองคน นี่ ทีมงาน เอ้า ยืน ยืน เอ้า หมอนี่ก็ถ่ายรูป หมอเสื้อดำนี่ เอ้า บ่ไปบ่มา เอ้า ยืน งง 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 เอ้า บ่จักບ່ອນໄປพี่น้อง บ่จักບ່ອນໄປ เอ้า บ่าวเล่นี่ก็นั่งอยู่ เอ้า นั่งเฝ้าตู้อยู่พี่น้อง ย้านตู้เสีย นี่ เอ้า เอ้า ย่าง บาดนี้ย่าง เอ้า เบิ่ง เบิ่ง เอ้า ถ่าย ถ่าย เอ้า เบิ่งป่า เบิ่งป่า เอ้า นี่ เอ้า ย่างนำกัน ต่อกันไป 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 นี่พี่น้อง โอ้ย นี่ ตูบบ่มีคนนั่งซ้ำ คนบ่หลายเนาะตอนนี้เนาะ นี่ ย่างไป เอ้า เพิ่นว่า นี่ นั่งตูบนี้บ่ นั่งตูบนี้บ่ เอา เอา สินั่งไสดี นั่งไสดี เอ้า ถ่าย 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 โอ้ เบิ่งน้ำ โอ้ เย็นสบาย เอ้า หมุน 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 เอ้า บ่าวเล่ บ่าวเล่เฮ็ดหยังน่ะ เอ้า สิย่างไปหาผู้สาวหั่น หมุนมาเบิ่งตูบ เอ้า หมุนไปหมุนมา โอ้ย เวียน เวียนหัวแล้วพี่น้อง นั่นๆ เพิ่นมาสองคน เอ้า นั่งບ່ອນນີ້ບໍ່ เพิ่นว่า เอ้า ยืนครึ่ง ยืนครึ่ง เอ้า ບ່ອນนั่งบ่ทันได้ เอ้า ยืนปรึกษากัน เอ้า งง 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 สินั่งບ່ອນໃດດີ นั่งບ່ອນໃດດີ เอ้า สาวน้ำฝนว่าจั่งใด เอ้า สาวจูมก็ถือถ้วยแจ่วเลยพี่น้อง ย้านแต่ถ้วยแจ่วเสีย ເອົາ ບາດນີ້ ເອົາ ເຮັດຈັ່ງໃດ ເຮັດຈັ່ງໃດ? ເອົາ ຖ່າຍ ເອົາ ຍ່າງຫຼົບຄືນພີ່ນ້ອງ ຫາໝ່ອງນັ່ງບໍ່ໄດ້. ເອົາ ຍ່າງຫຼົບໄປ ຫຼົບໄປ ຫຼົບໄປ ຫຼົບມາ ຫຼົບມາ ຫຼົบໄປຢູ່. ເອົາ ຕົກຂົວໃດ ຕົກຂົວໃດ. ເອົາ ຍ່າງ ຍ່າງ. ເອົາຕອນນີ້ ເອົາຕອນນີ້ ຊິເຮັດຈັ່ງໃດຕອນນີ້? ຍ່າງໄປ ເອົ້າ ໄອ້ວິດາລາ ພຸ້ນ ຢືນເຕີຢູ່ພຸ້ນ ບໍ່ຍ່າງນຳໝູ່ຊ້ຳ ບໍ່ເມື່ອຍນຳໝູ່ ໝູ່ເມື່ອຍ ໝູ່ຍ່າງເລີຍ. ໂອ້ ສາວຈຸ້ມນີ້ກໍແຂນລົດໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປວດແຂນໄປແລ້ວ ຫິ້ວຖົງນ້ຳກ້ອນ. ເອົ້າ ເອົາ ສັ່ນ ສັ່ນ ສັ່ນສາດ ເອົາ ສັ່ນ ນັ່ງໝ່ອງນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ຍ ບາເລ ຕຽມເປີດຕູ້ຢ່າງດຽວ ສົນນຳໃຜ ໄລ່ຕູ້ເລີຍ ເອົາແຕ່ກັບຕູ້ພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ປູ ປູ ໂອ້ ເອົາຕີນປູສາດພີ່ນ້ອງ. ຄັກໆໆໆ. ເອົາ ເອົາ ສາວຈຸ້ມມາປວດແຂນແຮງເລີຍນີ້. ເອົາ ເອົາ ຫົວປົງ ຫົວປົງ. ເອົາ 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 ເຮັດຫຍັງຫັ້ນ? ເອົາ ໂຍ ໂຍ ໂຍ. ເອົາ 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 ເຮັດ ເຮັດ. ເອົາ ເອົາ ປົງ ປົງ ນັ່ງ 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 ພາກັນນັ່ງ. ໂອ້ ເມື່ອຍແຮງ ເມື່ອຍແຮງ. ໂອ້ ສາວຈຸ້ມຫົວເລີຍ ມ່ວນອີ່ຫຍັງເດ້. ໂອ້ ໂອ້ ນ້ຳໃສເປັນໃສ ນ້ຳຫ້ວຍນ້ຳຮ່ອງ. ໂອ້ຍ ໄຫຼຈວາກ ຈວາກ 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 ພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳບັກເຢັນໆໜຶ່ງ ນ້ຳຫ້ວຍ. ໂອ້ ໄຫຼ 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 ໄຫຼ. ໂອ້ ເອົາ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ໂອ້ ເອົາ ວາເລ ວາເລ ຫຼິ້ນແຕ່ໂທລະສັບນີ້. ເອົາ ມາກິນລູກຊີ້ນບາດນີ້. ເອົາ ເອົາ ໂອ້ ໂອ້ ລູກຊີ້ນເພິ່ນຊື້ເພິ່ນທອດມາແຕ່ເຮືອນ. ໂອ້ ຕຳຕີນໄກ່ນະ. ໂອ້ ມ່ວນຫຍັງເດ້ ວ່າຢູ່. ເອົ້າ ພາກັນຫົວຢູ່. ເອົ້າ ບໍ່ເຮັດເປັນຫຍັງ. ເອົ້າ ເອົ້າ ພາກັນຫົວຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ເອົ້າ ໝໍນີ້ເວົ້າອີ່ຫຍັງເດ້ ໝໍນີ້ເວົ້າອີ່ຫຍັງເດ້. ຮັລໂຫຼ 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 ເພິ່ນວ່າ ຂໍເບຍແດ່ ຂໍເບຍແດ່ ເພິ່ນວ່າ. ແລ້ວກໍພາກັນຫົວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ວ່າຄັກໆໆໆ ມ່ວນແຮງ ສີ່ຄົນເພິ່ນ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຖືກໃຈແຮງ. ເອົາ ສາວນ້ຳຝົນຖ່າຍຮູບ ຖ່າຍຮູບເພິ່ນນະ ຖ່າຍລົງສະຕໍຣີ ຖ່າຍລົງສະຕໍຣີເພິ່ນວ່າພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ເອົາ ໝໍນີ້ເວົ້າ ເຈິບ ເຈິບ ເອົາເບຍ ເອົາເບຍ ເອົາຈອກມາແດ່ເພິ່ນວ່າ ເປັບຊີນຳ ເປັບຊີນຳ. ສາວຈຸ້ມວ່າ ເວົ້າຫຍັງເດ້ສາວຈຸ້ມ. ເອົາ ເວົ້າອີກແລ້ວ ເວົ້າອີກແລ້ວ ຍັງບໍ່ທັນຢຸດ. ເອົາ ເອົາພີ່ນ້ອງ ເອົາພີ່ນ້ອງ ເອົາ ເວົ້າແລ້ວກໍຫົວ. ເອົາ ເປັນບ້າ ເປັນບ້ານຳກັນເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ແຕ່ວິດາລາໃສ່ເຂົາຖ່າຍຮູບໄປອີກ. ເອົາ ຖ່າຍຮູບຢ່າງດຽວ. ເອົາ ເອົາ ມາເບິ່ງລູກຊີ້ນອີກແລ້ວ. ວ້າຍ ໂອ້ຍ ລູກຊີ້ນທອດມາຍັງຮ້ອນໆຢູ່. ໂອ້ ຕຳຕີນໄກ່ພີ່ນ້ອງ ຕຳມາແຕ່ເຮືອນພຸ້ນໃດ ຊື້ເຂົາມັນແພງຊ່ວງນີ້. ຕຳຖືມາກິນເອງ. ອ້າວ ຖ່າຍຮູບ ໂຈະ ໂຈະ ເພິ່ນວ່າ. ເອີຍ ເອົາ ສາວນ້ຳຝົນຫຼິ້ນໃນໂທລະສັບ. ເອົາ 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 ຖ່າຍໄປໃສ? ເອົາ ເອົາ ໄປໃສ ໄປໃສ? ຍ່າງ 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 ຍ່າງໄປເບິ່ງນ້ຳຫ້ວຍ ຍ່າງໄປເບິ່ງຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ຢຸດບໍ່ເຊົາຈັກເທື່ອ. ເອົາບາດນີ້ ເອົາບາດນີ້ ເອົາ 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 ໄປຖ່າຍເຫງົາຕົ້ນໄມ້ ພີ່ນ້ອງຊິເບິ່ງຢູ່ບໍ່? ເອົາ ເອົາ ຖືກ້ອງແນວໃດເຈົ້າ? ເອົາ ຖ່າຍບ່ອນເຂົາກິນແລ້ວບາດນີ້. ໂຈະ.